คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ จัดงานมหกรรมสุขภาพ Healthy Pre-Aging ดูแลก่อนสูงวัยระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชั้นหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ดรพิสุทธิ์ อภิชยกุลรองอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นประธาน พร้อมคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนเรศวร หอการค้าจังหวัดพิษณุโลก และผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก เปิดงานมหกรรมสุขภาพ Healthy Pre-Aging ดูแลก่อนสูงวัยระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการดูแลสุขภาพ ให้บริการตรวจสุขภาพทางด้านสหเวชศาสตร์เบื้องต้นแก่ประชาชน ภายในงานมีการเสวนาด้านสุขภาพอาทิ ดูแลสมองด้วยการออกกำลังกาย สาธิตการออกกำลังกาย ฟิตเอทวัยเก๋า การสัมภาษณ์ในประเด็นพิษณุโลกเมืองสุขภาพดี โดยดรเปรมฤดี ชามพูนุช นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก การพูดคุยสูตรลับชะลอ การชะลอชรา การสาธิตทำอาหารเพื่อสุขภาพเดียวรสเฮลตี้
ทั้งนี้ครับยังมีการบริการตรวจสุขภาพด้านสหเวชศาสตร์โดยอาจารย์และนิสิตของคณะเนื่องในวาระครบรอบ ยี่สิบแปด ปีแห่งการสถาปนาคณะ สหเวชศาสตร์และครบรอบ สามสิบสี่ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนเรศวรมีบริการครับตรวจสุขภาพระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคมนี้ด้านกายภาพบำบัดธาราบำบัดฟิตเนสนะครับณอาคารธาราบำบัดมหาวิทยาลัยนเรศวรระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์ปัจจุบันได้จัดคอร์สออกกำลังกายโยคะซุมบ้าและแอโรบิกในสระธาราบำบัดซึ่งเป็นแห่งเดียวในภาคเหนือตอนล่างสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม สี่ ห้า สอง หก หนึ่ง ครับ